อยากรู้เรื่องธุรกิจมาที่นี่ได้คำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ชื่อพัสุธิตารพัฒน์นะครับเข้ามาในนามของ Book a Table อาม่ารับจองโต๊ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับรับจองโต๊ะ รับจองคิว ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปรับใช้ในเรื่องของการสร้าง branding การทำ marketing อยากขายแฟรนไชส์เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ก่อน เรียนแล้วทำให้เรามีความรู้ได้กลับไปพัฒนาต่อยอดในองค์กรของเรายิ่งขึ้นครับ อาจารย์แต่ละคนก็จะมีโจทย์มีความรู้ อยากรู้เรื่องธุรกิจมาที่นี่ได้คำตอบแน่นอน สามารถถามได้ตลอดเวลาด้วยอาจารย์มีคำแนะนำต่างๆ ให้เราเอาไปปรับต่อยอดได้แนะนำธุรกิจที่นี่คือบอกหมดแน่นอนครับ กิจกรรมเวิร์กช็อปเราได้พบเพื่อนๆในคลาสนะครับ มีมุมมองธุรกิจประสบการณ์ของเพื่อนๆครับที่เอามาแชร์กัน เอากลับไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ คนที่สนใจในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์อาจารย์แต่ละท่านในความรู้แน่นแน่นอนและที่สำคัญหากคุณมีคำถามสามารถถามได้ตลอดเวลาด้วย ได้พบเพื่อนๆหลากหลายธุรกิจนะครับ